รัฐบาลไทยได้เปิดตัวโครงการกระตุ้นการใช้จ่ายระดับประเทศในชื่อ คนละครึ่ง พลัส ซึ่งเป็นมาตรการสำคัญที่มุ่งหวังกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเพื่อเพิ่มกำลังซื้อของประชาชน ลดผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว และสร้างแรงขับเคลื่อนให้กับระบบเศรษฐกิจในระยะสั้นโครงการนี้ถือเป็นการสานต่อแนวทางของมาตรการคนละครึ่งในช่วงก่อนหน้าแต่มีการพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ และพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคดิจิทัลมากขึ้น โดยรัฐบาลเน้นย้ำถึงความสำคัญของการกระจายรายได้ไปสู่ภูมิภาคต่างๆ และการส่งเสริมการหมุนเวียนของเงินภายในประเทศอย่างทั่วถึง การดำเนินโครงการคนละครึ่ง พลัส ครั้งนี้จะใช้ระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง เป็นช่องทางหลักในการใช้จ่ายโดยผู้มีสิทธิ์สามารถเติมเงินเข้าไปในระบบเพื่อใช้จ่ายซื้อสินค้าหรือบริการในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ทันที รัฐบาลจะร่วมสมทบในบางส่วนเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ซึ่งวิธีการดังกล่าวไม่เพียงช่วยเพิ่มกำลังซื้อเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนคุ้นชินกับการใช้เทคโนโลยีทางการเงินยุคใหม่ ขณะเดียวกันยังช่วยให้รัฐสามารถติดตามข้อมูลการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใส จุดประสงค์สำคัญของมาตรการนี้คือการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศในช่วงที่เศรษฐกิจโลกยังอยู่ในภาวะไม่แน่นอนความผันผวนของตลาดการเงินราคาพลังงานและต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ส่งผลให้การใช้จ่ายภาคครัวเรือนชะลอตัว การเปิดตัวโครงการคนละครึ่ง พลัส จึงถูกมองว่าเป็นการฉีดวัคซีนทางเศรษฐกิจเพื่อรักษาความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและภาคธุรกิจ นอกจากนี้รัฐบาลยังมองเห็นโอกาสในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศผ่านการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และกระตุ้นความเคลื่อนไหวในภาคบริการ การท่องเที่ยวและการค้าปลีกซึ่งเป็นภาคส่วนหลักที่สร้างรายได้จำนวนมากให้กับประเทศ ในด้านการบริหารจัดการโครงการรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการกำกับดูแลอย่างรัดกุม เพื่อป้องกันการทุจริต และการใช้สิทธิซ้ำซ้อนโดยร่วมมือกับธนาคารกรุงไทย ในการพัฒนาระบบที่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งถือเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในเชิงนโยบายสาธารณะที่มีความทันสมัย นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมให้ร้านค้ารายย่อย โดยเฉพาะผู้ประกอบการท้องถิ่น และวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเข้าร่วมโครงการอย่างกว้างขวาง เพื่อให้เม็ดเงินจากโครงการกระจายสู่ระบบเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามแม้โครงการดังกล่าว จะได้รับการตอบรับในเชิงบวกจากประชาชนส่วนใหญ่ แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับภาระทางการคลังของรัฐ ในระยะยาวนักเศรษฐศาสตร์บางส่วนแสดงความกังวลว่าการอัดฉีดเม็ดเงินลักษณะนี้อาจสร้างแรงกดดันต่อหนี้สาธารณะ หากรัฐบาลไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายและจัดเก็บรายได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการชั่วคราวอาจช่วยได้ในช่วงสั้นแต่ไม่สามารถสร้างผลกระทบเชิงโครงสร้างได้อย่างยั่งยืนหากไม่มีการปฏิรูปเศรษฐกิจควบคู่กันไปเช่น การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตการยกระดับทักษะแรงงานและการขยายฐานภาษี ในอีกมุมหนึ่งภาคธุรกิจเอกชนมองว่าโครงการนี้เป็นโอกาสในการฟื้นฟูรายได้ หลังจากยอดขายซบเซามาหลายเดือน โดยเฉพาะในภาคค้าปลีกและบริการ ซึ่งได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อที่ลดลงร้านอาหารร้านกาแฟและธุรกิจรายย่อยหลายแห่งเริ่มปรับกลยุทธ์เพื่อเข้าร่วมโครงการ เพิ่มโปรโมชั่นและรับชำระเงินผ่านระบบดิจิทัลมากขึ้น ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มยอดขายแล้ว ยังช่วยให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้การปรับตัวสู่เศรษฐกิจดิจิทัล ที่เป็นแนวโน้มหลักของโลกในปัจจุบัน ภาคการท่องเที่ยวก็ได้รับอานิสงส์จากมาตรการนี้เช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลส่งเสริมให้ประชาชนใช้จ่ายในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อกระจายรายได้นักท่องเที่ยวในประเทศมีแนวโน้มออกเดินทางมากขึ้น เพราะมีแรงจูงใจจากการร่วมสมทบของรัฐ โรงแรมร้านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวจึงเริ่มกลับมามีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งช่วยให้ธุรกิจขนาดเล็กในชุมชนกลับมาดำเนินกิจการได้อีกครั้ง และสร้างบรรยากาศของการฟื้นตัวที่ชัดเจนขึ้นในหลายจังหวัด ในด้านเทคโนโลยีทางการเงินการใช้ระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลอย่างเป๋าตังถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทย ในการก้าวเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบความสะดวก และความปลอดภัยของระบบช่วยลดการใช้เงินสด และส่งเสริม พฤติกรรมการทำธุรกรรมออนไลน์ของประชาชน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้มากขึ้น นอกจากนี้ข้อมูลการใช้จ่ายที่เก็บผ่านระบบดิจิทัล ยังสามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อใช้ในการวางแผนนโยบายเศรษฐกิจ ในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในภาพรวมมาตรการคนละครึ่ง พลัส สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาล ในการรับมือกับภาวะเศรษฐกิจที่เปราะบาง โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนจากสงครามความผันผวนของค่าเงิน และการเปลี่ยนแปลงของห่วงโซ่อุปทานระดับโลก โครงการนี้จึงเป็นทั้งเครื่องมือทางเศรษฐกิจและเครื่องมือทางสังคม ที่ช่วยรักษาความมั่นคงของตลาดแรงงานและการบริโภคในประเทศ แต่ในขณะเดียวกันความสำเร็จของโครงการจะขึ้นอยู่กับการดำเนินงานอย่างโปร่งใส การบริหารจัดการงบประมาณที่รอบคอบ และการประสานงานระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาชนอย่างใกล้ชิด นักวิเคราะห์บางรายมองว่ามาตรการลักษณะนี้สามารถสร้างแรงส่งระยะสั้นให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ราวร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุด ห้า ของ จี ดี พี หากมีการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง และทั่วถึงแต่หากมาตรการสิ้นสุดโดยไม่มีนโยบายต่อเนื่องมารองรับเศรษฐกิจอาจกลับเข้าสู่ภาวะชะลอตัวได้อีกครั้ง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องวางแผนระยะยาวเพื่อสร้างความยั่งยืน เช่นการส่งเสริมการผลิตในประเทศ การสนับสนุนผู้ประกอบการรายใหม่ และการกระจายโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจไปยังภูมิภาคต่างๆ อีกประเด็นหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงคือผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ การที่รัฐบาลไทยแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และรักษาเสถียรภาพทางการคลังอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นักลงทุนมองว่าโครงการดังกล่าวสะท้อนถึงความสามารถของภาครัฐในการบริหารจัดการเศรษฐกิจในภาวะวิกฤต และแสดงถึงความพร้อมในการปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลระดับภูมิภาค ในแง่มุมทางสังคม มาตรการนี้ยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำระหว่างกลุ่มรายได้ เนื่องจากเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงสิทธิการใช้จ่ายผ่านระบบดิจิทัล ซึ่งก่อนหน้านี้อาจเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับคนในชนบท การเข้าถึงเทคโนโลยีทางการเงินจึงไม่เพียงช่วยเพิ่มความสะดวก แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความรู้ทางการเงิน Financial Literacy ให้กับประชาชนในวงกว้างอันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในระยะยาว ในตอนท้ายโครงการคนละครึ่ง พลัส เป็นมากกว่ามาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายทั่วไป เพราะสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านของเศรษฐกิจไทย จากระบบดั้งเดิมสู่เศรษฐกิจดิจิทัลที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและข้อมูลรัฐบาลกำลังใช้มาตรการนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความเชื่อมั่น ปรับโครงสร้างการบริโภคและเตรียมความพร้อมของประเทศสู่อนาคต ที่การแข่งขันทางเศรษฐกิจจะพึ่งพาความคล่องตัวและนวัตกรรมมากกว่าทรัพยากรแบบเดิม ความท้าทายอยู่ที่การทำให้มาตรการนี้ไม่เป็นเพียงแค่การกระตุ้นชั่วคราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่จะสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืน มีเสถียรภาพ และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษใหม่อย่างแท้จริง